ดีจ้า นี่คือการเฝ้าสังเกตการณ์จากการสนับสนุนของธิดาระดับเฟิร์สคลาสผู้ควบคุมดูแลเอมาเรียเองแหละค่ะ แต่แหม ดิฉันก็เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ ครั้งนี้เองก็ดูเหมือนจะสนุกสุดเหวี่ยงเหมือนเช่นเคยเลยนะคะเนี่ย คุณโอไลออนน่ะ เอาละค่ะ วันนี้จะทำอะไรกันหนอ เราไปติดตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห เจ้านั่นมัน อู้อู้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ ใส่เสร็จแล้วล่ะ
โอ้ สุบาราชี่
แล้วทำไมถึงต้องมาใส่ชุดชั้นในแบบนี้กันด้วยล่ะ
ชุดชั้นในงั้นรึ ฟังนะยัยหมาเวร มันเรียกว่าบลูมเมอร์ มันคือชุดศักดิ์สิทธิ์ราวกับเป็นชุดจากสวรรค์ของหญิงสาวผู้เพียบพร้อมสมบูรณ์ เพราะงั้นแล้วมันไม่ใช่ชุดชั้นในเว้ย เข้าใจยัง
หมายความว่ายังไงน่ะ
และอีกอย่างนะ มันยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะเว้ย เอาใส่ซะ
กรี๊ด นี่มันอะไรกันน่ะ อ่า นี่มันไอ้นั่นสินะคะ ดิฉันรู้จักค่ะ มันเรียกว่าแฟชั่นโชว์สินะคะ แหม ดิฉันต้องรู้จักอยู่แล้วล่ะค่ะ แหมแหม คุณโอไลออนนี่ละก็ นอกจากเรื่องฟิวชั่นกันแล้ว เรื่องอื่นๆก็รู้ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย หากสักวันหนึ่งดิฉันจุติลงมาแล้วก็ ดิฉันเองก็อยากลองเหมือนกันนะคะเนี่ย แฟชั่นโชว์กับการฟิวชั่นน่ะ
อูแหม อาหารตาจริง ๆ เว้ย เอาล่ะ ต่อไปจะให้ใส่อะไรต่อดีนะ
เอ๊ะ ยังมีอีกเหรอ ต่อไปจะให้ซูเคะใส่อะไรเหรอ อะ
หือ มีอะไรอะ พวกเธอ
คือว่านะคะ มาสเตอร์ ก็จริงอยู่ที่ทั้งสามชุดมันเป็นชุดที่ฉันได้สร้างขึ้นมา คุณเองก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุดจริงไหม แต่การที่ให้คุณป้ามาใส่ชุดพวกนี้ ฉันว่ามันคงแปลกและดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นัก เพราะมันต้องใช้ความพยายามมากเลยล่ะค่ะที่จะให้มาสเตอร์มาเห็นคุณป้าในสภาพแบบนี้น่ะ แต่ถ้าหากมันเป็นความต้องการของมาสเตอร์ละก็ มันก็คงช่วยไม่ได้ละนะคะ
ดาว
เอ๊ะ มะ มาสเตอร์ เดี๋ยวก่อนสิคะ อูแหม อย่างที่คิด ชีวิตของมนุษย์นี่มันน่าสนใจจริงๆนะ งั้นก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนพิเศษ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สนับสนุนได้ที่บอลเลตด้านนี้ครับ ขอบคุณครับ